โยมจะได้รู้ว่าอ๋อ คำว่ากามนี่ไม่ได้หมายถึงว่าการมีเพศสัมพันธ์ระหว่างผู้หญิงผู้ชายผู้ชายผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงผู้ชายผู้ชายไม่ใช่ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ กระทบกับรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์นั่นแหละคือกาม เรียกให้ยาวกว่านั้นก็คือกามคุณ เราอย่าไปติดอยู่ในกามก็คือกามคุณรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมารมณ์มากเกินไป ให้มันเห็นเป็นเพียงปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเท่านั้น ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปก็เป็นเพียงปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเท่านั้น มันไม่ใช่สุขไม่ใช่ทุกข์ มันไม่มีบวกไม่มีลบ คนที่เข้าใจธรรมะจะรู้ดีว่า ความสุขที่ถาวรและความทุกข์ที่ถาวรไม่มีบนโลกนี้ ความสุขไม่มีความทุกข์ไม่มีมันมีแต่ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเท่านั้น อย่าคิดว่านี่มันคือความสุขอย่าคิดว่ามันคือความทุกข์มันเป็นเพียงปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเท่านั้น ถ้าเราเข้าใจแบบนี้ อาตมาก็หวังว่าโยมต้องเข้าใจธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าเราไม่ยอมรับปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เรียกว่าสุขทุกข์บวกลบเราจะไม่เข้าใจสัจธรรมเลยในชีวิตนี้ แล้วเราก็จะเสียชาติเกิด ศึกษาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแต่ไม่เข้าใจธรรมะของพระพุทธเจ้า